ฮัลโหล สวัสดี ทุกอย่างเลย Facebook Social Cam Everything Jingle Bell นะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลง cover ของจ๊ะอาสยาม ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย เห็นนางเงียบๆฟาดเรียบนะคะ นะ อย่าเสียเวลา น้ำลายไหล ฟังกันเลยแล้วกัน เห็นนางเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะ เห็นนางเงียบๆนางฟาดเรียบระวังไว้นะ เห็นนางเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะ เห็นนางเงียบๆนางเก็บเรียบเลยนะ กิ๊กอยู่ในโต๊ะโชว์อยู่ใต้เตียง แฟนเก่าอยู่นอกระเบียง คนเลี้ยงกำลังจะมา กิ๊กอยู่ในโต๊ะโชว์อยู่ใต้เตียง แฟนเก่าอยู่นอกระเบียง แฟนไม่เดินเรียงกันมา ทำเป็นเสื่อๆใสๆทำไม่รู้ภาษีภาษา ใครพูดทะลึ่งออกมาก็ทำท่าทำทีเป็นอาย สร้างภาพว่า innocent เบอร์เหมือนเป็นคุณยายแต่เบื้องหลังร้ายจะตาย เธอแอบกินลายลายแล้วล่ะ เห็นนางเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะ เห็นนางเงียบๆนางฟาดเรียบระวังไว้นะ เห็นนางเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะ เห็นนางเงียบๆนางเก็บเรียบเลยนะ แฟนใครเธอก็ไม่สนนะเธอจะปล้นใครจะทำไมอะไปแอบกินกันไกลๆอะทำยังไงไม่มีปัญหา ไปกินกันแบบฟรีๆชื่อเสียงขึ้นชื่อลือชา ระวังไว้นะ นี่แหละตัวกินตับตัวแม่ เสียจนต้องมอบรางวัล เป็นของกำนันให้นางไว้ใจ มีสีมากับคลไม้ แถมมะม่วงแรดไว้ให้กิน เห็นนางเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะ เห็นนางเงียบๆนางฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นนางเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะ เห็นนางเงียบๆนางเก็บเรียบเลยนะ ก็ร้องเสร็จแล้วก็ 14 สิงหานี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันซิงเกิลใหม่ล่าสุดของจ๊ะอาสยามนะจ๊ะ เห็นนางเงียบๆฟาดเรียบนะคะ 14 สิงหา 2557 นี้ฟาดเรียบพร้อมกันทั้งประเทศแน่นอน แล้วเดี๋ยวเรามารอดู MV กันว่าจะแซ่บมากแค่ไหน เพราะว่า teaser ออกมาก็แซ่บแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟาดพร้อมๆกันทั้งประเทศนะจ๊ะ บ๊ายบาย แซ่บ